สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมธัมมะธัมมะธัมมะนะโมธัมโมธัมโมนะมะมะอาท้าวสุรนารีโมโมนะ โอมธัมมะธัมมะธัมมะนะโมธัมโมธัมโม นะมะมะอาท้าวสุรนารีโมโมนะ โอมธัมมะธัมมะธัมมะนะโมธัมโมธัมโมนะมะมะอาท้าวสุรนารี โมโมนะ สาธุสาธุสาธุข้าแต่ดวงทิพวิญญาณ อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านท้าวสุรนารี คุณปู่ประลัดทองคำย่าสาวบุญเหลือ และเหล่าวีรชนคนกล้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณวัดศาลาลอยแห่งนี้ ข้าพเจ้านางลำพองโชคชัย มาขอบอกกล่าวคุณย่า มาขอแก้ปากแก้คำคุณย่า ที่ลูกเคยบนบานศาลกล่าวเอาไว้ให้ใครก็ตาม ไม่ว่าลูกหลานคนไหน เพื่อนฝูงคนไหนพี่น้องคนไหน ที่ให้ข้าพเจ้าบนบานศาลกล่าวเอาไว้ ไม่ได้มาแก้ปากแก้คำ วันนี้ข้าพเจ้านางลำพองโชคชัย จะมาขอแก้ปากแก้คำให้คุณย่า ขอให้คุณย่าอย่าถือโทษโกรธอโหสิให้ลูก ลูกจะแก้ปากแก้คำให้ คุณย่าไม่ว่า ลูกหลานเพื่อนฝูงพี่น้อง ที่เคยให้ข้าพเจ้าบนบานศาลกล่าวเขาอาจจะลืม ไม่ได้มาแก้ปากแก้คำลูกจะขอแก้ตั้งวันนี้ ขอให้คุณย่ารับรู้ และก็จงอโหสิ ให้ลูก ให้ติดอย่าให้ติดสินมาดขอให้ขาดสินบนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีพ้นจากโพยภัยอันตราย มีงานหลั่งไหลเทมา ไหลมาเทมา ให้คุณย่าคุ้มครอง ลูกหลานของข้าพเจ้าทุกคนพี่น้องข้าพเจ้าทุกคน และบริวารของข้าพเจ้า ผู้มีพระคุณของข้าพเจ้าทุกๆคน ขอให้คุณย่าปกปักรักษาคุ้มครองด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ